สวัสดีค่ะตามที่สัญญาไว้นะคะพี่บิ๊กจะมาวันนี้พี่บิ๊กจะมาแนะนำวิธีการ graft คาปุตนะคะด้วยตอเฟอโร นะคะ อันนี้ก็ก่อนอื่นนะคะ เรามาเลือกตอเฟอโรก่อนนะคะตอเฟอโรหรือว่าต้นเฟอโรเฟอโรแคคตัสนะคะเรามีตั้งหลายแบบแต่นี้ เท้าความนิดนึงเผื่อใครไม่ดูคลิปที่แล้วอันนี้คือต้นที่ ยังไม่ควรยังไม่ควรที่จะ graft เพราะว่าโอกาสที่มันจะตายมีสูงเพราะว่าต้นมัน เล็กมากจ่อยมากนะคะพูดพูดภาษาบ้านเราจ่อยมาก นะคะอันนี้ต้นนี้นะคะอันนี้เนี่ยพอได้มาปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมาทำการ ริดหนามมันออกนะคะเอาหนามมันออก นะคะอันนี้พี่บิ๊กก็ทำไว้แล้วเพื่อเป็นการลดเวลาหลายๆคนขี้เกียจดูมันนานมันนานไปมันยาวไปขี้เกียจดูแต่อันนี้เรามาย่นไปเป็นบางอย่างนะคะอันนี้ พี่ <coughs> พี่บิ๊กเลือกมาแล้วนะคะต้นกำลังสมบูรณ์สวยเลยแล้วก็ริดหนามละริดหนามเนี่ยไม่จำเป็นต้องริดหมดนะคะเอาแค่ ส่วนที่เราต้องการตัด ด้านใต้ของมันส่วนบนเนี่ยถ้าสมมุติว่า เรามีที่วางที่มีแสงดีๆสักหน่อยนะคะทิ้งไว้เดี๋ยวรากมันออกเราสามารถเอาไปชำได้นะคะอันนี้ก็พี่บิ๊กจะปาดแล้วนะคะอันนี้วิธีการปาดเนี่ยปาดสูงไป มันก็ไม่ใช่เพราะว่า อ่าเวลาที่เราเอาตัวต่อไปวางปุ๊บเนี่ยมันจะห่อเป็นกระทะ นะคะมันจะเป็นแอ่งไม่สวยแล้วก็ต่ำไปมันก็จริงๆใจกลางของมันจะอยู่ประมาณกลางแต่เราขึ้นไปนิดนึง ขึ้นไปสูงกว่ากลางนิดนึงไม่ต้องเยอะมากถ้าไปสูงมากปุ๊บเนี่ยมีดต้องคมๆนะคะถ้าเป็นคัตเตอร์ยิ่งดีเลย นะคะมันก็จะได้อุ๊ มันก็จะได้อย่างนี้ออกมานะคะนี่เราก็ผึ่งไว้ผึ่งไว้ เดี๋ยวพอมันมีรากปุ๊บเราไปชำแล้วเดี๋ยวพอมันขยายขึ้นมาเราก็มาใช้กระทำกับปากกาเอ่อทำกับเจ้าเฟอร์โรได้อีกนะคะเพราะว่าเออมันมาทำคาปุตได้อีกเพราะว่าตัว ตอเฟอร์โรเนี่ยเราไม่ได้ต้องต้องการความสวยงามเลยมันเราต้องการแค่การใช้ชีวิตของมันมาเลี้ยงดูปูเสือเจ้าคาปุตนะคะ อันนี้ นี้เนี่ยพอพี่ปาดมาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็จะใช้ มีดโกนนะคะมีดโกนเราซื้อมาเนี่ยก็หักครึ่งไป ใช้ได้สองครั้งเพราะว่าถ้าใช้ทั้งแผ่นเลยเนี่ยมันจะมีช่องว่างมันเวลาปาดแล้วปุ๊บมันจะไม่ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บิ๊กแกะให้ดู เวลาเราซื้อมีดโกนซื้อมาเลยถูกๆหน่อยที่เป็นยกโหลมาร้านเสริมสวยเนี่ย จะได้ราคาต้นทุนต่ำเนี่ยถ้าเราใช้ทั้งอันเนี่ยปาด มันจะมีปัญหาว่ามันจะไปชนกับ ไอ้ส่วนที่เป็นเนื้อของกระบองเพชรมันไม่สวยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หักครึ่ง นะคะพอเราหักครึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะร่อนสวยนะคะก่อนอื่นถ้าเราจะปาดไปอย่างเงี้ยมันจะปาดยากเพราะว่ามันจะ ใบมีดมันเล็กกว่าอันนี้เรามาเล็มด้านข้างก่อนเพื่อที่จะลดการเป็นแอ่งก้นกระทะเวลาที่เราลดน้ำไปและน้ำขัง หรือว่าเวลาที่มัน ช่วงที่มันแผลมันแห้งหรือว่าอะไรมันจะหดตัวเนี่ยมันจะได้ไม่มีผล นะคะ น้ำจะไม่ขัง อันนี้ก็คือเสร็จละ นี่เราก็เล็งนะคะ ดู อันเนี้ยจะเห็นไหมว่าตัว เฟอร์โรเนี่ยจะฉ่ำมากนั่นคือเหมาะเลย แต่ถ้าเกิดเราปาดปุ๊บเนี่ย มันแห้งเป็นแป้งเลยก็คือขาวขาววันนี้ไม่ใช่ใสแบบน้ำนี่นะเป็นขาวเลย อันนั้นไม่ดีเลย เพราะว่ามันจะทิ้งตัว อ่า มันจะทิ้ง มันจะไม่ มันจะไม่เลี้ยงดูปูเสือเจ้านี้นะคะ อันเนี้ยเหมือนต้นจะเล็กนะ แต่จริง ๆ แล้วมันกราฟได้นะ เพียงแต่ว่าเราเลือกลำนิดนึงนะคะลำกลมๆนะคะ อันนี้พี่บิ๊กแทบจะไม่มีในสวนเลยเพราะว่าพอมันโตมาหน่อยปุ๊บพี่บิ๊กก็ตัดกราฟตัดกราฟตัดกราฟเพื่อทำจำนวนนะคะอันนี้ตัดให้เห็นสดๆเลยว่าขนาดนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ประมาณสามสามกระถางนะคะ ก็เราเลือกอันที่กลมนะคะ ตัดปัดตัดทิ้ง ส่วนส่วนนี้ถ้าเป็น ถ้าเป็นส่วนเนี้ย ส่วนที่มีตรงปุ่มดอกเนี่ยนะคะ เราก็เอาข้างใต้มัน ระวังระวังมือนะคะ เราไม่ใช่นักรบอย่าให้มีบาดแผล นี่ ให้เห็นแกนลำต้นมันนะคะ ก็วาง เราจะวางเดี่ยวหรือวางคู่ก็ได้ ถ้าเราวางเดี่ยวเราวางพาดพาดกับ อ่าลำลำต้นหรือว่าใจกลางของต้นกระบองเพชรได้เลย ถ้าเราวางเดี่ยวนะคะ แต่ถ้าเราจะวางคู่ ถ้าลำมันใหญ่กว่านี้ อันนี้พอดีว่า อันนี้มันลำเล็กนะคะ อันนี้มันลำเล็ก ถ้าลำถ้าลำมันใหญ่กว่านี้ เราจะสามารถผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งแล้วได้สองสองฝั่งนะแต่นี้มันลำเล็กนะคะผ่านะคะ อย่างนี้ก็ได้ละ แต่แต่พี่บิ๊กจะวางคู่นะ เพราะว่าพี่บิ๊กมองว่า อ่าคาปุตที่มีราคาหรือว่าสวยนะคะ เขาควรจะเป็นโขดสวยๆ เวลาที่วางนะคะ กดนิดนึง กดแล้วก็ขยับนิดนึง แต่อย่าแรงมาก ที่ถามว่าทำไมถึงกดถึงขยับ ลด อ่าเขาเรียกว่าลดไล่ฟองอากาศ ไล่ฟองอากาศที่มีอยู่ระหว่าง